สินค้าพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน สนใจติดต่อสั่งซื้อสินค้าได้ที่ เฟซบุ๊ก พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน เบอร์โทรและ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ ห้า หก หก สาม ห้า
คุณกำลังฟัง คืนปล่อยผี เรื่องราวหลอนๆที่นำมาฝากทุกท่าน รับฟังได้ณบัดนี้ เรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นกับพี่สายชน พี่สายชนเนี่ยส่งเรื่องมาแล้วก็ พี่สายชนเองเนี่ยบอกว่าเขาเนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาไม่เคยฟังเรื่องผีเลย จนเขามาเจอเรื่องนี้แหละกับตัวเอง เขาก็เลยมาศึกษาเรื่องผีเขาจะฟังเรื่องผีทุกช่องนะครับแล้วเขาก็บอกว่าจากที่เคยไม่เชื่อเลยเนี่ยกลับกลายมาศึกษาในเรื่องนี้เลยเพื่อจะป้องกันตัวเองนะครับ เพราะเขาโดนมาเนี่ยค่อนข้างหนัก นะครับ ย้อนไปประมาณสักเก้าปีเนี่ยพี่สายชนเนี่ยทำธุรกิจอ่าเป็นธุรกิจที่เกิดขึ้นกับตระกูลของพี่สายชนก็คือการ ทำอสังหาริมทรัพย์ เป็นทั้งในหน้าที่ดินเป็นทั้งในหน้าขายบ้านเป็นทั้งในหน้าที่ทำเกี่ยวกับรีโนเวทบ้านด้วยนะครับ ไปซื้อบ้านเก่ามามารีโนเวทใหม่ แล้วก็ตั้งราคาเพื่อจะเก็งกำไรอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งมันเป็นธุรกิจตกทอดมาเรียกว่าเป็นธุรกิจมรดกแล้วกัน ซึ่งคุณพ่อของพี่สายชนเนี่ยก็ทำธุรกิจนี้มานาน แล้วก็เจริญรุ่งเรืองนะครับสุดท้ายแล้วก็แยกธุรกิจให้ลูกลูกทำกัน หนึ่งในนั้นก็เป็นพี่สายชนหลังจากที่เรียนจบนะเรียนจบปริญญาโทเลยนะนะครับก็ เรียนจบปริญญาโทแล้วก็เกี่ยวกับการบริหารธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยสุดท้ายแล้วเองก็ได้มาดูธุรกิจซึ่งก็เป็นคุณพ่อแหละที่ยกธุรกิจนี้ให้ นะครับลูกทุกคนจะมีธุรกิจหมดเลยนะเอาไปคนละแขนงกัน ธุรกิจที่พี่สายชนทำเนี่ยมันจะต้องดีลกับคน นะต้องใช้การเจรจาพูดคุยเขาก็จะมีเลขาประจำตัว ซึ่งเลขาเองก็จะเป็นคนรับงาน วันหนึ่งเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยได้ไปรับงาน งานหนึ่งแล้วกันนะครับ คนที่จ้างงานเนี่ยก็คือคุณเอก คุณเอกเนี่ยภรรยาเขาอะชื่อคุณแพร นะครับ เขาก็สนใจเกี่ยวกับบริษัทที่พี่สายชนทำ เป็นบริษัทที่ครบวงจรเกี่ยวกับอสังหานะครับ เขาก็มาจ้างให้บริษัทพี่สายชนเนี่ย ทำโครงการบ้านโครงการหนึ่ง ซึ่งโครงการบ้านโครงการนี้ มันถูกอ่าเรียกว่าธนาคารยึดไปแล้วกัน นะครับแล้วเขาไปประมูลธนาคารมาได้หรืออะไรก็แล้วสักอย่างนี่แหละ มันเป็นตึกที่สร้างแล้วเจอวิกฤตเศรษฐกิจ ทำให้ตึกตรงเนี้ยนะครับทั้งหมดทั้งมวลที่อยู่ในหมู่บ้านเนี้ย มันสร้างไม่เสร็จ นะครับ แล้วปรากฏว่าคุณเอกเนี่ยเขาเป็นคนที่ไปประมูลมาได้ สุดท้ายแล้วก็ต้องหาคนรับเหมาเกี่ยวกับรีโนเวทบ้านเพื่อจะทำบ้านในโครงการนี้ให้เสร็จ เพื่อที่จะปล่อยขายนะครับ ก็มาติดต่อพี่สายชนพี่สายชนก็เข้าไปเจรจานะครับณตอนนั้นเขาก็ขับรถแบบค่อนข้างหรูเลยแหละเป็นรถยุโรปมาเลย นะฮะซึ่งก็ดูโปรไฟล์ดูโน่นนี่นั่นเนี่ยเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะ รวยแล้วกันเกี่ยวกับทำธุรกิจนะครับก็มาเจรจาที่บริษัทของพี่สายชนณขณะนั้นก็เป็นการพูดคุยกัน นะฮะ แต่พี่สายชนเนี่ย ความรู้สึกของตัวเขาเองเนี่ยเวลาที่เจอกับหน้าของคุณเอกเนี่ย มันมีความรู้สึกว่า ทำไมเขาพูดอะไรมาเนี่ย เรารู้สึก เห็นดีเห็นงามไปหมดเลย นะครับเห็นดีเห็นงามถึงขนาดที่ว่า ราคาที่ตั้งกันไว้เนี่ย นะครับสมมุติว่ามัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน ตั้งไว้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับราคาที่จะต้องนะดูโครงการและโน่นนี่นั่นนะก็วางงบประมาณกัน นะครับเรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันสามารถลดได้แค่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น หมายถึงว่าลดไป ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่วันนั้นด้วยการเจรจาพูดคุยอะไรก็ไม่รู้ตัวของพี่สายชนเนี่ยลดให้เขาถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้ามัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเริ่มจะเข้าเนื้อแล้ว นะฮะเพราะว่าระยะเวลาในการทำจ้างลูกจ้างอุปกรณ์เกี่ยวกับเครื่องไม้เครื่องมืออะไรต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างใช้เงินสูง นะครับ ซึ่งมันตกลงกันที่ แปดเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เลขาของพี่สายชนเนี่ย ถึงขนาดที่ว่าเรียกพี่สายชนเนี่ยไปคุยเลย แล้วก็บอกพี่สายชนว่าเอ่อ ตั้งแต่เขามาเป็นเลขาเนี่ยยังไม่เคยเห็น สายชน พี่สายชนเนี่ยลดราคาให้เขาแบบนี้เลยและอันนี้เป็นการพูดคุยกันเบื้องต้นทำไมถึงไปกล้าลดราคาให้เขาขนาดนี้ พี่สายชนก็รู้สึกมึนๆงงๆแล้วบอกว่าจริงเหรอครับ ผมไปลดให้เขาอย่างนั้นจริงๆเหรอ ใช่ ไปลดให้เขาอย่างนั้นจริงๆนะครับเขาเลขาพี่สายชนเขาชื่อพี่วีรวรรณนะนะครับพี่วีเขาบอกว่ามันไม่ได้นะ คุณสายชน คุณสายชนจะไปลดขนาดนั้นเนี่ยแล้วเรายังไม่เห็นโครงการเราแค่คุยกันเบื้องต้นแค่เห็นภาพจากดาวเทียมเห็นโน่นเห็นนี่อยู่ดีๆคุณจะไปลดให้เขาแบบนี้มันไม่ได้ เราต้องไปเจรจาหน้างานต้องไปคุยต้องไปให้วิศวกรเขาดูดูโน่นดูนี่เขาจะตีประเมินราคา พี่ชนบอกว่าทำไมผมรู้สึก แปลกๆในวันนี้ ผมรู้สึกผมมึนงงบอกไม่ถูก หลังจากนั้นคุยกันเรียบร้อยก็เดินกลับมาที่โต๊ะประชุม นะฮะ ตัวของแพรเนี่ยตอนที่มาเนี่ยนะครับตอนที่เป็นภรรยาของคุณเอกเนี่ยแพรนี่ไม่พูดอะไรสักคำเลย ได้แต่มองแล้วก็ยิ้มมองแล้วคุณเอกเนี่ยพูดอยู่คนเดียวนะครับ หลังจากนั้นมาก็เป็นการแลกนะ แลกเบอร์โทรแลก contact กันอะไรต่างๆนะครับแล้วก็การเจรจาตรงนั้นน่ะมันนัดวันที่จะไปดูโครงการนะครับอีกสัก สามสี่ วันจะไปดูโครงการ เสร็จสับเรียบร้อยเนี่ยฮะก็แลก contact กัน หลังจากนั้นน่ะ ก็กลับกันไป ก็จะมีไลน์หากันมีโน่นมีนี่มีการโทรคุยกัน ปรากฏว่าคุณเอกเนี่ยโทรมาหาพี่สายชน แทบทุกวันเลย โทรแล้วก็มาคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้คุยเรื่องนั้นเรื่องนี้ตลอดเวลา และสักพักหนึ่งพี่สายชนก็มีอาการเหมือนแปลกๆเหมือนคนที่แบบ มึนๆงงๆสะกิดแล้วสะกิดอีกเนี่ยถึงจะคุยด้วย จนสุดท้าย คนที่เป็นเลขาเขาก็บอกว่า คุณสายชนคุณสายชนดูแปลกๆไปนะ คุณสายชนเป็นอะไรหรือเปล่า เพราะปกติคุณสายชนจะเป็นคนที่พูดจาเด็ดขาดมาก ให้คือให้ไม่ให้คือไม่ให้โน่นนี่นั่นแต่ทำไมครั้งนี้รู้สึกการเจรจาเนี่ย มันออกมาในรูปแบบของการที่แบบยอมเขาทุกอย่างเลย มันทำอย่างนี้ไม่ถูกนะ เราเป็นฝ่ายที่เขาเดินมาหาเรา เราจะรับก็ได้ไม่รับก็ได้มันเป็นสิทธิ์ของเรา เขาเลือกบริษัทเราก็แสดงว่า เขาก็ต้องไปดูบริษัทอื่นมาแล้ว ว่าบริษัทอื่นอาจจะแพงกว่าเรา เขาถึงมาเลือกเรา เพราะฉะนั้นเราไม่ไม่ต้องไปลดอะไรให้เขา พอได้คุยกับคุณวีเนี่ยพี่ชนก็เออเอออเหมือนคนที่ตื่นจากภวังค์ตลอดเนี่ย สุดท้ายแล้วคุณวีเนี่ย ก็ตัดสินใจ หาโปรไฟล์ของผู้ชายคนนี้ที่ชื่อเอกเนี่ยนะครับพยายามเข้าไปเสาะหาไปส่องตาม Facebook ไปส่องโน่นส่องนี่ ปรากฏว่าไปเจอ Facebook ของเขา นะ ไปเจอ Facebook ของคุณเอกเนี่ยปรากฏว่าคุณเอกเนี่ย เป็นสายมูของแท้เลย นะครับ เขาจะโพสต์เกี่ยวกับสิ่งที่เขาทำก็คือ จะไปที่นั่นที่นี่ตำหนักนั่นตำหนักนี้ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะมีบ้านของเขาที่ เปิดเหมือนตำหนัก นะครับแล้วก็เหมือนกับการที่ ให้คนอื่นเนี่ยมาไหว้ร่วมด้วย แล้วก็ชักชวนคนอื่นให้ร่วมลงทุนกับเขาด้วยในการทำธุรกิจ ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยเขาก็ไปสืบประวัติต่างๆมาว่า คนชื่อเอกจริงๆแล้ว เขาไม่ใช่คนรวย เขาเป็นคนที่เรียกว่าจนเลย นะครับคุณวีเนี่ยก็พยายามหาข้อมูลต่างๆว่าไอ้ผู้ชายคนนี้มันทำงานอะไรแล้วเติบโตมาได้ยังไงนู่นนี่นั่นคือแบบมันรู้สึกว่าเจ้านายตัวเองเนี่ยไม่เป็นตัวของตัวเองแล้วกับการคุยครั้งนี้ แล้วคุณวีก็บอกกับแฟนตัวเองว่าให้ช่วยอีกแรงหนึ่ง แล้วมันจะด้วยอะไรก็ไม่รู้นะครับแฟนของคุณวีที่เป็นเลขาเนี่ย ดันไปรู้จักกับน้องของคุณเอกชื่อว่าคุณอ้น นะครับ แล้วแฟนของคุณวีก็รู้หมดเลยว่าครอบครัวนี้ เคยทำอะไรมาก่อน แล้วแฟนของคุณวีก็เลยเล่าให้ฟังว่า ครอบครัวนี้ไม่ธรรมดา พ่อของคุณอ้นเนี่ยเขาชื่อว่าคุณอิด คุณอิดเนี่ย เรียกว่า ย้ายมาจากฝั่งเพื่อนบ้านเรา นะครับแล้วมาเปิดตำหนักตำหนักหนึ่งซึ่งมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะมากมาย และสิ่งที่คุณอิดทำก็คือ เอาลูกชายตัวเองทั้งสองคนทั้งเอกและอ้นเนี่ย มาประทับร่างทรงด้วย และในทุกๆครั้งที่สองคนนี้มาประทับร่างทรงด้วย จะแก้ปัญหาให้คนนั้นแก้ปัญหาให้คนนี้ จนครอบครัวตัวเองเนี่ยเริ่มมีฐานะกับการที่ มีไฮโซ มีผู้หญิงต่างๆที่เงินหนาๆเนี่ยมาจ้าง รวมถึงเมืองจีน นะครับคนจีนต่างๆที่เข้ามาในประเทศไทยเนี่ย นะครับมักจะมาหาที่ตำหนักนี้เขาจะรู้กันดีว่าตำหนักนี้มีสามพ่อลูกเอกอ้นอิด ในการทำพิธีให้ และในพิธีที่ทำก็คือเป็นพิธีสายดำร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีทุกสิ่งทุกอย่างมึงจะอยากได้อะไรล่ะ มึงอยากได้แฟนรวยๆมึงอยากได้แฟนหล่อๆมึงอยากได้บ้านหลังนี้เหรอมึงจะทำให้คนนั้นเป็นอย่างนั้นเหรอทำให้คนนี้เป็นอย่างนี้เหรอ คือแฟนของคุณวีเอ่ยปากแล้วก็พูดมาว่า อย่าไปยุ่ง ถ้าเป็นไปได้บอกสายชนเลย ว่าอย่าไปยุ่งกับครอบครัวนี้ไม่ได้เลย และที่เขารู้มาก็คือ แฟนของคุณเอกเนี่ยที่ชื่อแพรเนี่ย ก่อนหน้านั้นก็เป็นคนคนหนึ่งที่เข้าไปในตำหนักนี้ แล้วก็ไปเรียกสามีตัวเองกลับมา และจะด้วยอะไรก็ไม่รู้สุดท้ายแล้ว ก็ไปได้กับเอก ซึ่งเรื่องราวมันก็งงมากว่าผู้หญิงคนนี้ เรียกว่าทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์โน่นนี่นั่น คือรวยแต่ผัวเนี่ยไปมีเมียน้อย นะฮะสุดท้ายแล้วก็ไปหย่ากับผัวตัวเองแล้วก็มาได้กับหมอเอก นะครับแล้วอ้น นะ ด้วยความที่ตัวเองก็ทำแบบนี้ก็จะมีคนที่เข้ามานะครับ สุดท้ายก็ไปได้กับลูกนักการเมืองคนหนึ่ง ซึ่งก็มีฐานะที่ร่ำรวยเลย ทำให้ครอบครัวนี้ร่ำรวย แล้วเวลาที่จะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่จะมีแบ็คหลังก็คือคุณพ่อที่ชื่ออิดเนี่ย เวลาที่จะไปเจรจางานกับใครอะไรกับใครเนี่ย เขาจะเป็นคนทำพิธีให้ตลอด ต้องออกไปเจรจาวันไหนเวลาไหนต้องไปเจอกับคนคนนี้ไปเจอเขาจะมีวางโปรแกรมไว้หมดเลย สาเหตุที่แฟนคุณวีรู้ก็คือ อดีตแฟนเก่าของแฟนคุณวีเนี่ย เขาเคยเข้าไปตำหนักนี้ แล้วที่สำคัญเขาพาแม่เขาไปด้วยณตอนนั้นก็มีเรื่องเกี่ยวกับการขึ้นโรงขึ้นศาลคดีต่างๆนะครับณตอนนั้นนะครับมีการฟ้องกันอะไรเงี้ย สุดท้ายแล้วด้วยความที่ตัวเองเนี่ยรู้ว่าแพ้ แต่ไม่ยอมแพ้ก็เลยไปจ้างหมอที่ตำหนักเนี้ย ทำอะไรบางอย่างใส่อีกฝ่ายหนึ่ง ทำให้ฝ่ายโจทก์อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขามาขึ้นศาลไม่ได้ ด้วยอาการป่วยหนัก ใครมาเป็นพยานก็แล้วแต่เนี่ยไปทำใส่เขาหมดเลย สุดท้ายในฝั่งนั้นน่ะจากกายที่ชนะเนี่ยกลายเป็นแพ้ แล้วคุณแม่ของแฟนเก่าของคุณวีนะฮะ ก็ชนะคดีแล้วคุณวีก็รู้ในสิ่งที่ครอบครัวนี้ทำ สุดหมายถึงว่าแฟนคุณวีนะครับ รู้ว่าครอบครัวเนี่ยของแฟนอดีตแฟนเก่าเขาเนี่ยทำอะไรแบบนี้ เขาเลยตัดใจเลิก เพราะว่าคุณเนี่ยวันหนึ่งคุณไปทำใส่คนนั้นเดี๋ยววันหนึ่งคุณก็ต้องทำใส่ผม ก็เลยตัดสินใจเลิกกับผู้หญิงคนนั้นแล้วก็มาคบกับเลขาของพี่สายชน คุณแฟนคุณวีก็เลยรู้เรื่องทั้งหมดเกี่ยวกับครอบครัวนี้ นะครับหลังจากนั้นมาเนี่ยด้วยความที่เป็นเลขา จะบอกกับเจ้านายยังไงว่าเฮ้ย สิ่งที่เจ้านายกำลังเจออยู่เนี่ยมันคือ มันคือเล่นกับหมอผีอะนะครับ คือสายชนเป็นคนที่ไม่เชื่ออะไรแบบร้อยเปอร์เซ็นต์สุดโต่งนะครับ เป็นหัวสมัยใหม่เรียนจบปริญญาโทนะครับ ซึ่งเขาไม่เชื่อเลยเขาเชื่อว่าการทำมาหากินเนี่ย อ่ะมันเจริญรุ่งเรืองนะครับขยันก็ต้องได้ตังมาขี้เกียจก็ไม่ได้ตังเขาก็คิดอย่างนั้น สุดท้ายเขาก็เลยไปบอกอะไรแบบนี้ พอไปบอกแบบนี้เนี่ยพี่สายชนก็ไม่เชื่ออยู่แล้ว นะฮะแต่คุณวีเองเนี่ยเขาจะพยายามดูอยู่ตลอด จนวันนั้นมันมาถึงกับการที่จะไปเจรจาแล้วก็ไปดูที่โครงการ นะครับณวันนั้นก็พากันไปที่โครงการแห่งนี้ มันก็จะมีห้องกระจกนะอ่าเรียกว่าเป็นห้องที่อยู่หน้าหมู่บ้านในการที่จะเจรจาเป็นออฟฟิศนะครับ ก็เห็นคุณเอกเนี่ย นั่งอยู่ที่ออฟฟิศแห่งนี้ และด้านหลังก็มีรูปปั้นเป็นผู้หญิงเปลือยกาย สองฝั่งเลย นะครับแล้วก็มีผ้าสีทองห่มอยู่ ซึ่งณตอนนั้น คุณวีรู้สึกตกใจมากที่เป็นเลขา ว่าแบบนี่มันออฟฟิศขายบ้านหรือว่าตำหนักเนี่ย นะครับแล้วบนด้านบนก็มีเศียรอะไรบางอย่างซึ่ง ไม่ใช่เศียรบรมครู วางอยู่เต็มเรียงราย เสร็จสับเรียบร้อยไปนั่งนะครับ เขาก็ให้เด็กมาเสิร์ฟน้ำซึ่งน้ำก็ไม่ใช่น้ำเปล่า คุณเอกบอกว่านี่คือน้ำเก๊กฮวย น้ำเก๊กฮวยเนี่ยเวลาดื่มแล้วมันสดชื่นนะ ถ้าไม่เชื่อคุณสายชนดื่ม สดชื่นเลยแหละ สายชนนะฮะด้วยความเป็นมารยาทกับการที่ไปเจรจางาน ก็หยิบแก้วมาดื่มในวันนั้นนะครับพอมาดื่มเนี่ยคุณวี นึกถึงคำพูดของแฟน ก็ไม่ดื่ม แต่สายชนดื่มไปแล้ว หลังจากวันนั้นมาการเจรจางานผ่านฉลุยเลย นะครับ บ้านโครงการนี้มีถึงสี่สิบหลัง ยอมรับทำให้เขา เสร็จสับเรียบร้อยการเจรจาตรงนั้นมันจบลงที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กับการเจรจาในครั้งนั้นซึ่งลดให้เขาแบบ โอ้โหแทบจะไม่ได้อะไรนะครับ เสร็จสับเรียบร้อยกลับมาในวันนั้นนะ คุณวีก็บอกว่าคุณสายชน คุณสายชนทำแบบนี้คุณคุณรู้ไหมว่าคุณจะไม่ได้อะไรเลย กำไรจากที่เราทำเนี่ยมันคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้น แล้วคุณไปลดให้แบบนี้ มันเท่ากับเกือบจะเสมอตัวเลยนะ สายชนบอกว่าผมทำอย่างนั้นเป็นจริงๆหรอ จริงๆและสิ่งที่ ที่ฉันบอกกับคุณนะ ว่าครอบครัวนี้ไม่น่าเข้าไปยุ่งอ่ะแล้วคุณก็เข้าไปยุ่งอ่ะ เราสามารถยกเลิกสัญญานี้ได้ไหม สายชนบอกว่า ยกเลิกสัญญาได้เพราะมันเป็นการตกลงกันแต่ยังไม่เซ็นสัญญาแบบเป็นทางการ เราแค่มาดูเบื้องต้น พี่วีบอกว่า สายชน คุณต้องยกเลิกสัญญานี้ ยกเลิกในสิ่งที่กระทำอยู่ตอนนี้ยกเลิกเลย และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคุณต้องกลับไปหาคุณพ่อคุณแม่คุณ เดี๋ยววีจะพาไปณวันนั้นนะคุณวีด้วยความที่แบบว่าปกติก็จะเป็นคนไม่ขัดใจเจ้านายแต่วันนั้นด้วยความสนิทนะ สายชนเนี่ยก็เป็นคนที่แบบเชื่อเชื่อคุณวีคุณวีก็ขับรถพาพี่สายชน ไปที่บ้านของคุณพ่อคุณแม่ของ พี่สายชนนะครับ พอไปถึงบ้านคุณพ่อคุณแม่คุณวีก็เล่าทั้งหมดเนี่ย นะครับที่ตัวเองรู้มาจากแฟนตัวเองนะครับ ว่าสิ่งที่ พี่สายชนกำลังไปเจอเนี่ย มันคือครอบครัวแบบนี้แต่แบบนี้แบบนี้นะครับ หลังจากรู้คุณพ่อคุณแม่ของพี่สายชนเนี่ยเขาก็โทรไปหาสินแส ซึ่งครอบครัวเนี่ยเขาจะมีสินแสประจำตระกูลอยู่แล้ว สินแสท่านนี้ก็มาในวันนั้น ปรากฏว่าสินแสเห็นหน้าพี่สายชนก็บอกว่า ลือไปโดนของมาแล้ว และของที่ลือโดนเนี่ย มันน่าจะเป็นสายดำ สายดำที่เรียกว่าแก้ยากที่สุดด้วย และไอ้คนที่ทำเนี่ยมันหมาย มันหมายที่เอาทรัพย์สินหมายเอาทุกอย่างสิ่งที่สายชนมี โอ้โหพ่อแม่รู้ดังนั้นเนี่ยตกใจเลยนะ นะครับตกใจเลยแล้วก็บอกว่าเออเขาก็ดูโน่นดูนี่จับทุกสิ่งทุกอย่างปรากฏว่าสายชนตก ถึงคาด นะครับ ทีนี้ สินแสเองก็บอกว่าเดี๋ยวจะพาไปที่ศาล นะครับก็พาไปที่ศาลแห่งหนึ่งแล้วกันที่ตัวเขานับถือนะครับก็พาไปที่นี่นะครับเสร็จสับเขาก็ทำพิธี ทำพิธีวันนั้นนะทำพิธีใหญ่เลย แล้วก็เผาหูเผาทุกสิ่งทุกอย่างให้สายชนกิน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสายชนอ้วกออกมาหมดเลย อ้วกออกมาเนี่ยมันเป็นเหมือนเสมหะ ที่มันเป็นแดงๆนะครับอ้วกออกมาอ้วกออกมาอ้วกออกมาแล้ววันนั้นนะครับ ในศาลแห่งนี้นะครับ ปรากฏว่าลมเนี่ยพัดกระหน่ำวนรอบศาลเลย คุณพ่อคุณแม่ของพี่สายชนเนี่ยโอ้โหแบบกลัวรู้สึกกลัวมากมันไม่เคยเกิดขึ้น จนสุดท้ายสินแสท่านนี้ไปบอกกับเรียกว่าไตซือแล้วกัน ไตซือท่านหนึ่งที่ดูแลวิหารแห่งนี้นะครับ ก็ ลงทรงฮะประทับทรง และทรงเนี้ยก็เป็นทรงที่เรียกว่าเป็นเทพเจ้าองค์หนึ่งแล้วกัน ท่านถือดาบมาแล้วท่านก็ปักไปที่หู เสร็จสับเรียบร้อยท่านก็เอาหูเนี่ยจุดไฟที่ที่หูนะ แล้วเขาก็เอามีดดาบอันเนี้ยมาเคาะ มาเคาะมาเคาะมาเคาะสามครั้งเชื่อไหมว่า พี่สายชนหงายท้องตึงลงไปเลย และดิ้นพลาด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 ดิ้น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 ไป แล้วก็มีคนที่อยู่ใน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 ที่เนี่ยฮะในโรงเจเนี่ยก็มาช่วยกันจับ นะครับ สิ่งที่ปรากฏขึ้นก็มีเสียง ร้องโหยหวนเป็นเสียงผู้หญิงฮะ แล้วก็พูดว่ามึงต้องมายุ่งกับกูไม่ต้องมายุ่งกับกูไม่ต้องมายุ่งกับกู นะฮะสักพักหนึ่งเขาก็เอามีดนะ อ่ะมีดดาบ ค่อยๆวางไปที่หน้าอกแล้วก็ลูดลงมา และสิ่งที่ปรากฏก็คือ มันมีน้ำดำๆคราบดำๆออกมาจากร่างกายของพี่สายชน มันเหมือนคราบเหงื่อ เวลาที่เด้งตัวออกมาเนี่ยไอ้คราบนั้นน่ะมันเป็นรูปตัวคนเลย พักใหญ่ๆสุดท้ายแล้ว ออกฮะ แล้ววันนั้นน่ะถังใหญ่ๆเลยเป็นถังน้ำมนต์น่ะเขาเผาหูเผาหูเผาหูใส่ กอกปากพี่สายชนก็อ้วกกอกปากเขาอ้วกออกทำอยู่อย่างนั้นนะฮะ เป็นชั่วโมง สุดท้ายแล้วได้นอนที่โรงเจ แห่งนั้น นะครับแล้วก็มีทำพิธีเผาไฟอะไรต่างๆนะครับซึ่งพิธีก็เยอะอยู่ในในที่แห่งนั้นนะครับ เสร็จสับเรียบร้อยผ่านมาอีกวัน สินแสท่านนี้ก็ดูฤกษ์ นะครับฤกษ์เนี่ยมันออกได้ตอนกลางวันออกจากที่นี่ได้นะครับ แต่หลังจากออกไปแล้ว โทรศัพท์ที่คุณเคยโทรหากัน คุณต้องเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ไปเลย และการติดต่อครั้งนั้นน่ะต้องเลิกติดต่อไป แล้วเขาจะไปทำพิธีที่ออฟฟิศให้ใหม่ นะครับ แล้ววันนั้นน่ะมันก็เป็นวันที่พี่สายชนออกจากตรงนั้นมาแล้วก็เข้าไปที่ออฟฟิศสินแสท่านนี้ก็ไปทำพิธีที่ออฟฟิศเหมือนทำครอบอะไรบางอย่างนะครับ และเชื่อไหมหลังจากนั้น คุณเอกเนี่ย ขับรถวนไปวนมาวนไปวนมาบริเวณที่ออฟฟิศ พยายามจะเข้ามาที่ออฟฟิศแต่ก็เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้นะครับคุณวีก็บอกว่าดูสิ เขาพยายามมากเลยนะเขาพยายามที่จะมาเอาให้ได้ เขารู้ว่าเราเนี่ยมีอะไร สุดท้ายแล้วก็เข้ามาไม่ได้รวมถึงคุณแพร พยายามจะเข้ามาก็เข้ามาไม่ได้มันเหมือนคนจะเปิดประตูแล้วก็ถอยออกเปิดประตูแล้วก็ถอยออก นะครับเบอร์โทรศัพท์เบอร์นั้นน่ะทิ้งไปเลยนะ นะฮะพี่สายชนทิ้งไปเลยนะครับหลังจากนั้นมาคุณเอกก็ไม่ได้มาอีก แต่ได้ข่าวว่าไปติดต่อกับอีกบริษัทหนึ่ง แล้วบริษัทนั้นก็รับทำ แล้วพี่สายชนก็บอกว่า นี่แหละคุณเนตร สังคมที่ผมทำกันอยู่เนี่ย ผมไม่รู้นะเบื้องหน้ามันอาจจะดูดี ทุกสิ่งทุกอย่างดูดีแต่เบื้องหลังเนี่ยมันแฝงด้วย อะไรก็ไม่รู้ที่มันดูสกปรกอ่ะ เราอาจจะเป็นคู่แข่งกันทางธุรกิจอันนี้เข้าใจได้ แต่ถ้าคุณไปเล่นของ ที่มันเรียกว่าไสยเวทที่มันของดำ ที่มันใช้ประหัตประหารกันเนี่ย มันถือว่าเอาเปรียบกันแบบสิ้นเชิง แล้วธุรกิจทุกวันนี้มีคนที่ทำแบบนี้ เยอะเลย และทุกวันนี้ก่อนที่ผมจะรับงานเนี่ยผมจะต้องเข้าไปดูโปรไฟล์เขาต้องไปเจาะไปอะไรต่างๆผมไม่ค่อยอยากรวยแล้วคุณเนตรทุกวันนี้ผมมีกินมีใช้ แต่วันนั้นมันทำให้ผมเข็ดเลยนะ กับการที่ผมโดนอะไรแบบนั้นมา ผมถึงขนาดที่ว่าผมจะต้องไป กวาดที่โรงเจแห่งนี้ไปดื่มน้ำมนต์ทุกวันไปรับใช้ที่โรงเจแห่งนี้ จนผมรู้สึกว่าผมไม่อยากเอาอะไรอีกแล้ว นะครับ และแกทุกวันนี้ แกก็รับงานที่มันไม่ได้เยอะแยะมากมาย แต่รับงานเป็นหลังที่มันเรียกว่าราคาสามสิบล้านอัพ รับไอ้บ้านทั่วไปเนี่ยแกไม่ค่อยได้รับ และแกก็บอกว่ามันอาจจะได้น้อยหน่อยจากเปอร์เซ็นต์ตรงนั้นแต่ผมก็มีความสุข ผมไม่อยากไปเจอกับนักธุรกิจที่เบื้องหลังอะ ใช้สายมูใช้สายดำสาดใส่กัน และทุกวันนี้ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรคุณทำอาชีพอะไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีสายพวกนี้แฝงอยู่ ทุกคนจะไปพึ่ง ไอ้สิ่งสิ่งนี้เพื่อที่จะ มีฤทธิ์ มีสิ่งต่างๆที่จะ ไปทำร้ายคนอื่น นะครับประมูลราคาได้ อ่ะสุดท้ายก็ไปเล่นอะไรพวกนี้ อ่ะทำให้คนนั้นเจ็บป่วยโน่นนี่นั่นทำงานไม่ได้อย่างนี้ก็มี นะครับ นี่คือเรื่องราวเรื่องหนึ่งที่เป็นประสบการณ์เกี่ยวกับเรียกว่าคนมีสตางค์แล้วกันที่ไปเจอเจออะไรแบบนี้มาและตั้งแต่วันนั้นที่เขาเจอมา แปดเก้า ปีก่อน เชื่อไหมว่าเขาฟังอาจารย์ยอด เขาฟังธรรมะเขาฟังรายการผีทุกรายการ นะครับจนมาถึงรายการพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอนเขาฟังแล้วเขารู้สึกว่าอ่ะอันเนี้ยถูกจริตที่สุด เขาเลยรู้สึกว่าเขาอยากส่งเรื่องมา เขาส่งเรื่องนี้มานานแล้วแล้วผมก็ไม่เข้าไปดูฮะปรากฏว่า พอเข้าไปดูโปรไฟล์เขาเนี่ยผมยังคิดว่าเขาหลอกเลยนะ เขาสร้างโปรไฟล์มาหลอกผมหรือเปล่านะครับแต่สุดท้ายเนี่ยพอได้พูดคุยกันแล้วเนี่ยเขาบอกว่า เขาอาจจะเนี่ยเขาอาจจะมีสตังค์เขาพูดตรงๆนะครับแต่เขาไม่เคยคิดที่จะไปเล่นสายดำใส่ใคร นี่แหละฮะคือเหตุผลที่ผมนำเอาเรื่องนี้มาเล่าเพราะว่ามันเป็นเกมธุรกิจของคนที่มีสตังค์นะครับแล้วก็มีสายมูซึ่งไม่ได้สายมูสายขาวอะเป็นสายดำแล้วก็สาดใส่กันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่คือเรื่องหนึ่งที่อยากจะนำมาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับเรื่องของตระกูลคุณไสยครับ